เปิดที่ดิน 13 ล้านป๋าเทพ โพธิ์งาม ขายแล้วไปอยู่ที่ไหน ทิ้งวงการ นุ่งผ้าขาวม้าเดินเตร่อยู่รอบสวน เปิดที่ดิน 13 ล้านป๋าเทพ โพธิ์งาม ชุบสร้างด้วยมือ แห่ถาม ขายแล้วไปอยู่ไหน ป๋าเทพหรือสุเทพ โพธิ์งาม นักแสดงตลกอาวุโส เปิดใจประกาศขายไร่ 13 ล้าน เนื้อที่รวมกว่า 13 ไร่ ที่บ้านโป่งราชบุรี เผยมีทั้งการให้กำลังใจ สมน้ำหน้าเยาะเย้ย จากกรณีเฟซขนมเปี๊ยะขั้นเทพได้โพสต์ข้อความประกาศ ขายไร่ป๋าเทพ 13 ไร่กว่า ที่สวยบรรยากาศร่มรื่น ต้นไม้เยอะที่สุดในแถบนี้ พร้อมสิ่งปลูกสร้างที่สูงจากถนนมาก น้ำไม่ท่วม สนใจติดต่อ inbox ขนมเปี๊ยะขั้นเทพ หรือติดต่อเบอร์โทร 0853954415 หรือ 0944161555 ครับ ไร่ป๋าเทพ โพธิ์งาม ล่าสุดเรื่องนี้ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวได้เข้าพบเพื่อพูดคุยกับป๋าเทพ หรือนายสุเทพ โพธิ์งาม นักแสดงตลกอาวุโส ที่ไร่ป๋าเทพ ที่มีเนื้อที่รวมกว่า 13 ไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 6 บ้านดอนไม้ลาย ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ป๋าเทพเปิดใจว่า ตนก่อร่างสร้างไร่ป๋าเทพมาแล้วกว่า 30 ปี ค่อยๆสะสมและผ่อนส่งจนครบทุกบาททุกสตางค์ ด้วยน้ำพักน้ำแรงที่ได้จากการทำงานด้านการแสดง แต่ด้วยปัญหาด้านเศรษฐกิจประกอบกับต้องการนำเงินทุนมาหมุนเวียนเพื่อเลี้ยงสัตว์ที่อุปการะไว้ มีควาย 7 ตัว วัว 25 ตัว สุนัข 40-50 ตัว และแมว 10 ตัว แม้จะรักและผูกพันกับที่ดินผืนนี้ แต่ก็เป็นเพียงของนอกกาย เวลานี้ตนห่วงแต่พวกสัตว์จะไม่มีอาหารกิน จึงตัดใจขายโดยตั้งราคาไว้ที่ 13 ล้านบาท หากขายที่ดินได้สำเร็จ ตั้งใจจะนำเงินไปใช้หนี้ที่มีอยู่ประมาณล้านกว่าบาท ส่วนที่เหลือจะนำเงินไปซื้อที่ดินผืนใหม่ที่อยู่บริเวณเขาใหญ่ เนื่องจากเป็นเส้นทางที่สามารถผ่านไปมาได้หลายจังหวัด โดยเลือกทำเลที่ติดถนนเพื่อให้สะดวกต่อการเปิดร้านอาหาร และจำหน่ายขนมเปี๊ยะ สำหรับการออกมาประกาศขายที่ดินของตนในครั้งนี้ มีคนที่ติดต่อมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งต้องขอขอบคุณคนที่ไถ่ถาม นอกจากนี้ก็ยังมีคนสมน้ำหน้าเยาะเย้ย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกท้อใจ มั่นใจว่าจะสามารถเอาตัวรอดได้